สวัสดีแฟนช่อง ShortcutRedDevil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม ไมนูคุมกลางแรชฟอร์ดคืนทัพคาด 11 ผู้เล่นแมนยูพบนิวคาสเซิลคืนวันเสาร์นี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมฟาดแข้งนัดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยจะออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สังเวียนแข้งเซนต์เจมส์พาร์คและนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงระบบ 4-2-3-1 ที่กุนซือเอริกเทนฮากน่าจะเลือกใช้ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ออกไปเสมอกาตาสลาย 3-3 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่าฟอร์มออกทะเลอีกรอบในเกมเจอกาตาสลายแต่ยังได้รับความไว้วางใจจากเทนฮากเหมือนเดิมดังนั้นเจ้าตัวจึงจำเป็นต้องหาทางกลับเข้าฝั่งได้ในนัดนี้แบ็กโฟเดียโกดาโลวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอแดนหลังเทนฮากน่าจะปรับแค่ตำแหน่งแบ็กขวาโดยดาโลจะได้เป็นตัวจริงแทนอารอนวานบิซาก้าที่สตาร์ทในเกมกลางสัปดาห์ส่วนชอรับแบ็กซ้ายเหมือนเดิมเช่นเดียวกับลินเดเลฟและแม็กควายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กลางรับคอบบี้ไมนูสกอตแม็กโทมิเนเจ้าหนูไมนูที่กำลังได้รับความสรรเสริญจากทั้งแฟนบอลและสื่อมีแววสูงมากที่จะได้สตาร์ทตัวจริงแทนสุฟยานอัมราบัตที่เล่นไม่ดีในเกมเจ้าเดือดกาตาสลายส่วนแม็กโทมิเนน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นตั้งแต่วินาทีแรกอีกนัด 3 ตัวรุกมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่เฟอร์นันเดสกานาโชฟอร์มกำลังร้อนยึดตัวจริงฝั่งซ้ายต่อไปเช่นเดียวกับเฟอร์นันเดสที่ยังไงก็ขาดไม่ได้สำหรับบทบาทเพลย์เมคเกอร์ส่วนด้านขวาอันโทนี่คงต้องหลีกทางให้แรชฟอร์ดที่พร้อมลงเล่นอีกครั้งหลังจากติดโทษแบนเกมยุโรปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์หน้าเป้าลาสมุดฮอยลุนถึงแม้ยังทำประตูเกมลีกไม่ได้หลังจากลงเตะมาแล้วถึง 9 นัดแต่การเล่นของเจ้าตัวถือว่ามีประโยชน์ต่อทีมดังนั้นฮอยลุนก็คงได้รับโอกาสก่อนอองโตนี่มาซิยาหากสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ShortcutRedDevil